ทีมชาติไทยจัดไปเล่นอย่างเทพ แต่พระเอกของไทยพูดอะไร
เฮ้ย เฮ้ยผมรักประเทศไทย
วันนี้มีคำตอบ บางคนบอกว่า ผมอยากกินผัดไทย ผมก็ไม่รู้จริงหรือเปล่านะเดี๋ยววันนี้จัดไปแน่นอนสวัสดีครับกีฬาโดนกับผมแชมป์พีรพลนะครับก่อนที่จะไปพบกับผู้ชายที่ท่านี้กำลังดังที่สุด เหมือนกับเป็นนักร้องเลยนะฮะไปวากใส่กล้องเมื่อวานนี้มงคลทศไกรกองหน้าทีมชาติไทยพูดอะไรเมื่อวานนี้คือฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกในโซนเอเชียนะครับไทยแม้จะตกรอบไปแล้วแต่เมื่อวานนี้เราทีมอันดับที่หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดของโลกเจอกับสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ ยู เอ อี ซึ่งอยู่อันดับที่เจ็ดสิบห้าเขาเหนือกว่าเราเยอะแต่ความสำคัญของเมื่อวานก็คือเป็นครั้งแรกเป็นเกมนัดแรกอย่างเป็นทางการที่โค้ชใหม่หลังจากโค้ชซิโก้ออกไปนะครับโค้ชคนใหม่โค้ชมิลวานราเยวาสกุนซือจากเซอร์เบียเข้ามาคุมทัพผลงานเป็นอย่างไรและเป็นครั้งแรกที่เขาคุมทีมลงเล่นในราชมังคลากีฬาสถานซูเปอร์สตาร์หลายคนก็ไม่ได้มานักเตะไทยเห็นหน้าใหม่ๆตรึม แล้วนักเตะไทยพูดอะไรทุก top shot ของเมื่อวานนี้ จัดไปครับ ไทยครับในชุดดำนะครับไฮไลท์ก็คือการคุมทีมในประเทศไทยเป็นครั้งแรกเป็นการเปิดตัวมิโลราเยวาสโค้ชเซอร์เบียนะครับซึ่งก่อนเกมย้ำว่า
Sunoi voi! Sunoi voi!
สู้ครับแต่ ยู เอ อี นี่อันดับโลกดีกว่าเราถึงสี่สิบสองอันดับบุกก่อนอาลีบับคูดโอ้โหโขกมีเสียวนะครับ ครึ่งแรก ศูนย์ศูนย์ ฮะ เปิดครึ่งหลังเข้านาทีหกสิบเก้าพีรพัฒน์ยัดเข้ากลางและเป็นมงคลทศไกรครับตัวรุกวัยสามสิบชาร์จเข้าไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับโอ้โหสุดยอดจริงๆครับนัดแรกที่เจอกันเราแพ้หนึ่งต่อสามมาวันนี้เรานำก่อน หนึ่งศูนย์ โค้ชใหม่และทีมชาติไทยยุคนี้
สุดยอดสุดยอด
แต่มงคลนี่พูดอะไรก็ไม่รู้ฮะเป็นประเด็นอยู่ตอนนี้นะครับ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยผมรักประเทศไทย
เอาละครับพอนำแบบนี้โค้ชสั่งการเลยครับว่าต้องเล่น
จัดหนักญี่ปุ่นจัดหนักญี่ปุ่น
แล้วก็ยังไม่ผ่อนคุณผู้ชมครับเรายันมาจนถึงนาทีที่แปดสิบแปดเหลือเพียงแค่สองนาทีจะชนะแล้วจะยันอยู่หรือไม่ทาเรกฮามาดีกองกลางยิงลูกนี้ติดทางด้านกวินนะครับซึ่งเป็นกัปตันทีมของเราในวันนี้ยันมาจนถึงช่วงทดเวลาเจ็บแต่อาลีมับคูดมาตีเสมอเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับจบเกมด้วยสกอร์นี้นะครับเท่ากับว่าเปลี่ยนโค้ชใหม่เห็นผลทันทีจากเคยแพ้หนึ่งต่อสามมาเกือบชนะหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับสุดยอดจริงๆนะครับคุณผู้ชมดูตารางกันครับแม้ว่าไทยจะตกรอบไปแล้วนะครับแต่การเสมอครั้งนี้เท่ากับว่าเป็นการดับฝันทำให้ ยู เอ อี สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์อดไปฟุตบอลโลกทันทีประมาณฉันไม่ได้ไปคุณก็ไม่ได้ไปนะครับเพราะว่าอันดับที่หนึ่ง สองและสามเท่านั้นถึงมีสิทธิ์ไปบอลโลก เอาละครับและตอนนี้อยู่กับผมแล้วครับมงคลทศไกรเฮ้ย
<laughs> สวัสดีครับพี่
เอ้ย
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
นะผมผมผมต้องเริ่มพูดจาอะไรอย่างนี้นะเฮ้ย
ก็ อาจจะต้องใช้เสียงดังนิดนึง
เฮ้ย กินผัดไทย เดี๋ยววันนี้คุณต้องมาคุยกับผมเพราะในโลกโซเชียลตอนนี้
ครับ
เขามาตั้งประเด็นเลยว่าคุณพูดอะไร แต่ขอบคุณมากเมื่อวานยิงสวยมาก
โอ้โห
แต่ความสวยของการยิงคุณถูกกลบด้วยการตะโกนใส่กล้องอย่างเก็บกด
ครับ
สุดยอดมากนะครับ คือเมื่อวานเล่นในบ้าน โค้ชก็เป็นคนใหม่
ครับ
แล้วดูรายชื่อคนไทยบอกโอ้โหเครียดเลย ไม่มีอุ้มธีราทรกองหลัง กองกลางไม่มีเมสซี่เจ
ครับ
กองหน้าไม่มีเทพมุ้ยธีรศิลป์แดงดา แต่มีเทพเย็น
ครับ <laughs>
คือก่อนเกมถ้าผมบอกว่า เสมอ ผมเชื่อว่านักเตะไทยน่าจะ happy กับผลเสมอ
ใช่ครับ
เพราะอันดับโลกเขาสูงกว่าเราเยอะ แต่พอมาเสมอแบบ แบบ แบบเมื่อวานเนี่ยผมถามตรงๆตอนจบเกมอ่ะมันเป็นยังไง
อืมอ่าอ่า ก็จากมันว่ามันเป็นเกมที่เราน่าชนะไงแล้วมันก็อาจจะมีความผิดหวัง
อืม
ใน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 ส่วนที่เราทำได้ดีที่สุดแล้วแต่เรามีความดีใจไม่สุดอะไรประมาณนี้
ครับ ใช่ไหม
ใช่ครับ
คือมันคือมันเกือบจะได้เฮแล้ว
ใช่ใช่ครับ
อีกหนึ่งสิ่งที่ผมได้บอกกับคุณผู้ชมเมื่อวานนี้ผมมีโอกาสคุยกับโค้ชใหม่คุณมิโลอ่ะเรียกเขาสั้นๆมิโลบอกว่าประเทศไทยชอบเล่นบอลแบบลืมดูตัวเอง
ครับ ใช่
คือ เราเก่งแต่ไม่เท่าเขาแต่ดันไปเปิดเกมรุก เขาบอกว่าถ้าเราเป็นรองต้องเอาผลเป็นหลักก่อนคือรับ
ครับ
เมื่อวานเราเห็นเรารับ แล้วก็วิ่งกันลืมตายเลย สิ่งที่แตกต่างจากโค้ชคนเก่า ตอนนั้นเป็นโค้ชซิโก้อาจจะบุกเยอะ
ครับ
เมื่อวานนี้เล่นแตกต่างกันไหมครับ
เล่นเล่นแตกต่างครับเพราะว่าเราเน้นเกมรับเป็นพิเศษ
เออ อืม
เพราะว่า อาโค้ชแกก็จะบอกเสมอว่าถ้าเราไม่เสียประตูเราจะไม่แพ้
เมื่อวานเขาบอกว่าผลจะเป็นยังไงไม่สำคัญขอให้อย่าเสียประตู
ครับผม
แล้วจริงๆเนี่ยเก้าสิบนาทีก็ไม่เสียนะฮะ
ไม่เสียมาเสียเก้าสิบสอง
แล้วลูกสุดท้ายมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
สมาธิหลุดนิดหน่อย
ใช่ไหม
ครับ
คือในใจคิดว่าจะชนะแล้วเว้ยจะชนะแล้วเว้ยจะชนะแล้วเว้ยใช่ไหมมันจะเป็นอย่างนั้น
อืมอะไรประมาณนั้น นิดเดียวครับ
แต่ลูกยิงคุณสวยมากนะผมผมผมให้คุณดูลูกยิงคุณ
อ่าอ่าครับ
คือลูกนี้เนี่ยโกของเขาอาจจะลืมตัวเองว่าตัวเองเป็นโก
ครับ
คิดว่าตัวเองเป็นซานตาคลอส ก็เลยให้ของขวัญ
ครับ
คุณตกใจไหมคือจริงๆเนี่ยเหมือนโกเขาน่าจะตะครุบได้นะ
คือต้องต้องต้องขอบคุณโค้ชนะเพราะว่าจังหวะนี้เขาจะบอกผมเสมอว่าถ้าฝั่งซ้ายได้บอลเนี่ยผมต้องไปอยู่เสาแรกเลย
เออ ถ้าฝั่งซ้ายได้บอลคุณต้องอยู่เสาแรก
อืมผมอาจไปช้าด้วยซ้ำจังหวะนี้
อ๋อคือทำตามโค้ชเลยยิงได้
ใช่ครับ
อะไรประมาณนั้น
ประมาณนั้นครับ
คุณชื่อว่าเย็นแต่คุณร้อนมากนะเมื่อวาน เมื่อวานเหมือนกับคุณไปโกรธใครมาเก็บความแค้นไว้สามสิบปีแล้วก็ระเบิดออกมา ก่อนที่เราจริงๆเขาบอกมีคนเสี้ยมคุณใช่ไหม
มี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 
อ่าใคร ถ้าเกิดคุณดูตอนดีใจเนี่ยเขาบอกเบอร์ห้าใช่ไหมเก่งอดิศร
มีน้อง <laughs>
เขาเขากระซิบข้างหูคุณว่าอะไร
ครับ หน้ากล้องเลยพี่
ตอนที่กระโดดทับๆกันอยู่ใช่ไหมฮะ
<laughs> ใช่
เขาบอกหน้ากล้องเลยพี่
ได้หน้ากล้องเลยพี่อะไรเงี้ย
อ่าเดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวตอบอันนี้ไม่ใช่เมื่อกี้เป็นอดิศักดิ์ไกรสอน
ใช่นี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 ่
ตอนนี้นะคนเขามานั่งดูซีนนี้แล้วเขาบอกว่า ผมรักประเทศไทย จะให้ผมทำยังไง ผมทำไม่ถูกใจใคร ผมอยากกินผัดไทยอ่ะผมผมไม่รู้เอาจริงๆเอาเอาเอาเคลียร์กันวันนี้เลยนะฮะ
ครับ
ไอ้ที่คุณตะโกนเนี่ยคุณคุณตะโกนว่าอะไร
ผมผมรักประเทศไทยไง คือผมไม่รู้หรอกว่าอารมณ์นั้นมันมัน
เออ
มันไม่รู้จะบรรยายไงเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราเรารอเวลาวันเนี้ยมานานละ
ครับ อืม
ช่วงที่เราช่วงที่แย่ที่สุดในชีวิตการเล่นฟุตบอลเลยมันมันมันอึดอัดมาก
คือหลายคนอาจจะสงสัยว่ามงคลไปเก็บกดอะไรคือถ้าเกิดใครตามข่าวฟุตบอลเนี่ย
จะรู้เลย
คือมงคลไม่ใช่ซูเปอร์สตาร์ที่เหมือนกับ ผมจะพูดยังไงฮะไม่ใช่เป็นบุคคลที่คือทำตัว low profile
ครับ
ฉะนั้นเวลามีใครจะโดนด่าเนี่ยเขาจะด่ามงคลคนแรก
ครับผม
มงคลติดทีมชาติทำไม คนนั้นไม่ติดคือคุณจะไม่เคย
อ่า อ่า
ได้อะไรดีๆอ่ะ
ใช่ครับ
คืออะไรแย่มาคุณโดนหมดเลยอันนั้นเป็นเหตุผลที่ทำให้คุณ
ครับ
พอคุณยิงได้คุณเลยคุณเลยออกมาเพราะปกติคุณไม่ใช่คนอย่างนั้นที่ผมรู้จักคุณ
ไม่ใช่ไม่ใช่
คุณไม่ใช่เลยคุณเป็นคนคุยอย่างนี้
ใช่ครับไม่
อันนั้นเนี่ยเหมือนกับคนบ้า
เหมือนคนบ้าเพราะว่าผมความรู้สึกมันมันมันพาผมไปเองนะมันมาว่า
ใช่ ครับ
ความที่ผมเก็บมาทั้งประมาณปีหนึ่ง
คุณเก็บมาปีหนึ่ง
ปีหนึ่งผมจำได้ว่าไปก่อนที่ผมไปซาอุ
เออ
ที่เราแพ้มาหนึ่งศูนย์ช่วงนั้นที่มีก็คือทุกอย่างมันลงที่ผมหมดเลย
ครับ คอมเมนต์ที่อ่านแล้วปวดใจที่สุดคืออะไร
คอมเมนต์ที่อ่านผมไม่ได้อ่าน ผมไม่ไม่ชอบอ่านแต่
ดีแล้ว
แต่มีคนมาให้ผมดูว่าเอ้ย กากว่ะอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อคือด่าคนเขียน
อ่าด่าเราอะไรเงี้ยมันเราอ่าแบบ
เอออ๋อกากว่ะ อืม
ติดได้ไงอะไรประมาณเนี้ยมันก็แบบ
เออ
เราก็จะเก็บความรู้สึกนั้นมาว่าเดี๋ยววันผมถ้ามีผมผมมีโอกาสผมจะตอบคำถามคนเหล่านี้อะไรเงี้ย
อืมก็ดีแล้วผมขอบคุณคุณมาก
ครับ ครับผม
ที่คุณไม่ไปด่าเขาออกกล้องที่คุณบอกว่าคุณรักประเทศไทยคุณทำได้ดีมากแล้วไอ้พวกนั้นจะพิมพ์อะไรช่างมัน
<laughs> ช่างมัน
คนไทยทุกคนภูมิใจในตัวคุณและขอบคุณมากแล้วหวังว่าครั้งหน้าจะพูดคำอื่น
ครับ ครับพี่
แต่ขอให้ชัดเจนกว่านั้นนะ
ไม่ <laughs>
อันนั้นเป็นพิธีกรยังไม่ได้เพราะพูดอาจจะยังไม่ชัดนะ
เอาโอเคครับ
ไหนลองพูดชัดๆให้กล้องอีกทีสิสมมติหลังยิงเข้าผมเป็นพีรพัฒน์
อ่า
กล้องนี้กล้องนี้ผมส่งมาเสร็จปุ๊บดีใจมาเฮ้ยหน้ากล้องหน้ากล้องหน้ากล้อง
ผมรักประเทศไทยครับ
โอ้โหนี่แหละครับนี่แหละครับตัวจริงเขาเป็นอย่างนี้ฮะ
อะไรประมาณนี้ ครับ
ตัวจริงเขาเป็นอย่างนี้ ผมรักประเทศไทยผมรักคุณผู้ชมนะฮะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้
ครับ
สิบหกนาฬิกาสี่สิบนาทีกลับมาเจอกันใหม่